ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบพระคุณมากๆครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่าน
ครับ
กันในวันนี้เป็นอาหารเวียดนาม
ครับ
ชอบไหม จริงๆเอาจริงๆตามสบาย
ถามจริงๆครับ
ฮะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ชอบกินผัก
ชอบผักใช่ไหมคุณ
ชอบผัก
ชอบ
ชอบไหมชอบอะไร
ผมชอบอาหารเวียดนามชอบแหนมเนือง
เหรอ
ชอบแหนมเนืองชอบผักเขา
คุณรู้ไหมจริงๆที่ผมชอบมากเลยไอ้พวกน้ำปลาทั้งหลายของเขา
เกี๊ยวอันเนี้ยนะ นี่อันนี้เคยออกครัวคุณต๋อย
จริงๆเนี่ยไม่ใช่เขาเอามาบังเอิญเขาเอามาพอดีเนี่ย
เนี่ย
คุณเชื่อไหมว่าจริงๆคือเราไม่เคยกินแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันอะไรไม่รู้ว่าอะไรเดี๋ยวต้องถามเขานะแต่วันนี้เขาไม่ได้มาสอนทำมันนั่นวันนี้ก็จะมาสอนทำ
ฮะ
หมูย่างใบชะพลู ร้านนี้ชื่อร้านครัวเมืองเว้ ลาว-ญวน
อ่า
จริงๆแล้วเนี่ยหมูย่างใบชะพลูเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นย่าปากข้อสุดของรายการเลยก็ได้
ใช่ฮะ
เรามาสอนโน่นสอนนี่กันเยอะแยะไม่เคยสอนเลยสักทีในอาหารเวียดนามแต่มันเป็นของที่อร่อยจริงๆของเขา
ใช่ ครับ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณสุภาพรเสียงเพราะจากร้านครัวเมืองเว้ ลาว-ญวนครับ
เชิญครับคุณเปิ้ล คุณเปิ้ลเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเปิ้ลเปิ้ลได้เป็นผู้จัดการร้านนะครับแล้วก็ยังเป็นหลานของเจ้าของร้านอีกด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆอ่ะเปิ้ลไปไหนล่ะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋ออยู่
โถพี่เปิ้ลมาอยู่ในค่ายหนูจะได้เห็นด้วยกันเรา
หยอกหยอก
ร้านครัวเมืองเว้ ลาว-ญวนอยู่ที่ไหนครับ
ร้านครัวเมืองเว้มี2สาขานะคะสาขาแรกจะอยู่ที่ลาดกระบัง1/5ค่ะตรงข้ามโรบินสันลาดกระบังนะคะสาขาที่2อยู่ตรง ตม178ค่ะเส้นเกษตรนวมินทร์นะคะเลยตลาดนัดหัวมุมมา200เมตรอยู่ซ้ายมือนะคะ
เส้นนี้กลายเป็นเส้นถนนที่เรียกว่าเป็นถนนระดับโลกไปแล้วนะครับ
ใช่
ใช่ครับ
เส้นต่อหม้อเนี่ยทำไมถึงระดับโลก
ทำไมครับ
ถนนสายเดียวนะครับที่บอกกันว่าเราอยู่กันตรงไหนโดยการดูต่อหม้อนะ
บอกได้
ดูต่อหม้อตรงกลาง
ถ้าเกิดรัฐบาลเกิดมีความประสงค์จะเอาต่อหม้อนั้นออกผมเชื่อว่าชาวบ้านแถวนั้น
ชีวิตเปลี่ยน
ไม่ใช่ชีวิตเปลี่ยนอย่างเดียวฮะคงต้องมีการประท้วงฟ้องร้องรัฐบาลอย่างแน่นอน
ประท้วง
ลำบากเลยไม่รู้จะบอกพิกัดกันยังไง
ลำบากเลยครับ เธอแล้วเจอกันตรงไหนก็เสียแล้วต่อหม้อ178 ต่อหม้อ345ต่อหม้อ
อ่า
ครับ
ใช่ป่ะของเธอต่อหม้ออะไรนะ
ใช่ 178ค่ะ
เห็นไหมนะแล้วถ้าเกิดเขาเอาต่อหม้อ178ออกเธอจะยอมไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ไม่ยอมไม่ยอมอ่ะ
ดีดีเพื่อนดีดีอย่าไปยอม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆนะครัวเมืองเว้มี2สาขาด้วยกันนะครับถามตรงๆก่อนเลย
ครับ
ชื่อร้านครัวเมืองเว้ ลาว-ญวน เราเป็นยวนหรือเปล่ามีคนเป็นยวนจริงๆป่ะที่ทำเนี่ย
อ๋อ มีค่ะก็เป็นคุณทวดนะคะก็คือพ่อของพี่พงษ์อะค่ะเขาจะพ่อกับแม่เป็นคนเวียดนามแท้ๆเลยค่ะแล้วเขาก็อพยพมาอยู่ที่มุกดาหารค่ะแล้วเขาก็เลยมีความชำนาญในการทำอาหารเวียดนามแล้วก็อาหารอีสานค่ะร้านเราก็เลยขายเป็น
อ๋อ
อ๋อ
อาหารเวียดนามอีสานก็คือชื่อก็เลยได้ชื่อเป็นว่า
อ๋อ
ครัวเมืองเว้ ลาว-ญวนค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆนี่
ส่วนอาหารเวียดนามนี้ก็เป็นสูตร ต้นตำรับจากเวียดนามจริงๆเลยค่ะ
เพราะว่าคนที่เป็นเจ้าของร้านก็คือเป็นลูกญวนจริง ๆเลยลูกเวียดนาม
คุณสมคุณ
ใช่ค่ะ
จริงแต่
พี่พงษ์
ใช่
บังเอิญมาเกิดในเมืองไทยกลายเป็นคนไทยไปแล้ว แต่ก็ยังมีความสามารถในการ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ทำอย่างนี้จริง ๆ เพราะนั้นก็ให้มั่นใจได้ว่าร้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามจริง
ใช่ค่ะเพราะ
ๆ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะไอ้ที่ผมพูดนะเขาเรียกอะไรอ่ะ
อันนี้
อันนี้ใช่ไหมคะเกี๊ยวเวียดนามค่ะรอบที่แล้วเราก็มาสอน
เกี๊ยว มันใส่น้ำอะไรมันใส่น้ำ
จะเป็นน้ำอันนี้เขาเรียกน้ำจิ้มเกี๊ยวนะคะหลักๆก็จะเป็นพวก น้ำตาลทรายน้ำปลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เอ อมันอร่อยนะ
อันนี้อร่อยอัน
ใช่ค่ะแล้ว
เขาเรียกเกี๊ยว
นี้อร่อย
ก็มีมันบีบมะนาวให้มันได้รสชาติเปรี้ยวหวานค่ะ
เวียดนาม เดี๋ยวจะลองชิมกันนะแล้วอันนี้อะไรนี่อะไรกุ้งพันอ้อย
อันนี้กุ้งพันอ้อยค่ะที่ร้านก็มีขาย
มันกุ้งจริงๆเปล่าคุณ
เป็นกุ้งผสมหมูค่ะอันนี้
กุ้งพันอ้อยทุกครั้งที่คุณได้ยินต้องเป็นกุ้ง
ผสมหมูค่ะ
ทางนั้นใช่ไหมของเวียดนามนะไม่ใช่กุ้งล้วนๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือมีหมูปนอยู่ในนี้แล้วก็
เรา บางที
นิด
มาปน
เราเข้าใจผิด
หน่อยค่ะแต่หลักๆก็จะเป็นกุ้งค่ะ
ใช่แล้วอันนี้อะไร
กิน แหนมเนือง
อันนี้แหนมเนืองค่ะ
ไข่ย่างอ่ะแหนมเนือง ย่างได้ดีดีเนาะดูดิน่ากินมากเลย
แต่ร้านนี้นะครัวเมืองเวนะสิ่งที่เรารู้สึกปลอดภัยที่สุดเวลาไปกินของเขาก็
ใช่
ไม่ดูยา
คือจะเป็นเรื่องของผักนะเพราะร้านนี้เขาล้างผักแบบล้างแบบล้างหนักๆเลย
ใช่ค่ะ ล้าง
เอามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาทำกันยังไงนะฮะคุณโก้บอกแล้วว่ายังไม่ได้ดู VTR เลยพูดอยู่นั่น
ก็เวลา
มาดูครับหมูย่างใบชะพลูครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นร้านสาขาเกษตรนวมินทร์นะคะ
ครับ
อยู่ตรงตม.178นะคะ
ครับ
ค่ะ
ร้านสวยๆนะฮะน่ารัก นะครับ ที่เครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
พริกชี้ฟ้าแดงซอย 65 กรัมนะคะ
ครับ
แล้วก็ตะไคร้ซอยนะคะ40 กรัมค่ะ รากผักชีนะคะ10 กรัมนะคะ ขิงซอยนะคะ10 กรัมค่ะ แล้วก็กระเทียมจีนซอย 20 กรัมนะคะแล้วก็เราก็เอามาตำ อันนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้ในการหมัก หมูย่างใบชะพลูนะคะ
ครับ
แล้วเราก็มีการปรุงรสนิดหน่อยนะคะโดยการใส่น้ำตาลทราย 4 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็น้ำมันหอย 4 ช้อนโต๊ะนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็เอามาหมักกับหมูนะคะหมูที่เราใช้อะค่ะจะเป็นหมูสันคอนะคะจะไม่มันเกินไปแล้วก็ไม่เหนียวเกินไปค่ะเราเลยใช้หมูสันคอในการหมักหมูย่างใบชะพลูนะคะ
หมักไว้นานประมาณ
30 นาทีค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราค่อยเอามาห่อกับใบชะพลูนะคะเราจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆพอดีคำนะคะ ค่ะแล้วก็เอามาห่อก็จะได้พอดีกับใบชะพลู1ใบพอดีอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วก็เอามาเสียบกับ
ครับ
ไม้เสียบแล้วก็ค่อยเอาไป ย่างกับเตาถ่านค่ะ
นี่
ที่ร้านเด็ดตรงที่ว่าเราย่างกับเตาถ่านแล้วมันจะได้กลิ่นหอมของใบชะพลูแบบเต็มๆแล้วก็เครื่องเทศที่
ครับ
เราตำเองอะค่ะมันก็จะมีกลิ่นชูกลิ่นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ นี่
ของที่ร้านนะคะเราจะเสิร์ฟคู่กับเส้นหมี่เวียดนามนะคะเส้นหมี่จะเป็นแผ่นๆนะคะจะนุ่มกว่าที่อื่นเพราะว่าเส้นหมี่ของเราอะค่ะ
แต่อันนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
หมูย่างใบชะพลูครับ น้ำจิ้มที่ใช้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
น้ำจิ้มอันนี้เราก็ทำเองนะคะจะเป็นน้ำจิ้มที่ใส่พวก
ครับ
ใช้พริกชี้ฟ้าหลักๆก็ใช้พริกชี้ฟ้าแดงเหมือนกันนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อยค่ะปรุงรส
ครับ เขารู้หมดเห็นไหม
แล้ว
เป็นเปรี้ยวหวาน
เขาไม่ใช่แบบว่าไม่รู้เรื่องนะเขารู้เรื่องจริงๆที่ทำหมดและที่สำคัญกว่านั้นเขาทานกับหมี่แบบนี้ครับ
<laughs> จะเน้นเปรี้ยวหวานนะคะ ใช่ค่ะ
อ่า
หมี่
ใช่
ที่บอกเป็นแผ่นๆเนี่ย
แบบนี้ หมี่จริงๆอย่างนี้เนี่ยเวลาที่เราทำเราก็นึกว่าก็เอามาหมี่แล้วมาทำอย่างนี้เลยไม่ใช่นะฮะเวลาที่คนเวียดนามทำจริงทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเอาเส้นหมี่อะค่ะไปลวกก่อนนะคะแล้วก็เอาไปคลุกกับแป้ง
ครับ ครับ
พอคลุกได้ที่แล้วก็เอาไปจัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะแล้วก็จะได้แป้งที่เป็นแผ่นๆนุ่มๆแบบนี้ค่ะ
อ่า
ออกมาเป็นลักษณะนี้แล้วก็ทานด้วยกัน
ทีเด็ดคือเอาไปนั่นอีกที
ใช่
ครับ
ค่ะ
หนึ่ง
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ
ครับ
ทานเลยครับนี่ครับ
อันนี้จะเป็นเมนูอาหารว่างขึ้นมาก่อนเลยนะครับนี่คุณไตรภพจิ้มไปแล้วนะครับ
จริงๆระยะหลังไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ
น้ำจิ้มครับ เอาเลยนะ
ครับครับครับ
มันต้องจิ้มไหมครับ พี่เปิ้ล
อะไรนะพี่โก้
ไม่จิ้มก็ได้นะคะไม่จิ้มก็ได้รสชาติมันแบบถึงพริกถึงขิงอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเพื่อความอร่อยก็ทานคู่กับเส้นหมี่แล้วก็ราดน้ำจิ้มนะคะ
อืมหอมนะ
เข้าใจแล้ว
ต้องเนี่ยแบบนี้เนี่ย
ไหนโอ้โห
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ร้านนะคะเราจะมีผักเคียงแบบนี้ถ้าลูกค้ามาทานที่ร้านนะคะจะได้ผักเคียงแบบเติมแบบไม่อั้นเลยนะคะอันนี้
ใช่ใช่
นี่ในมือนะครับคุณไตรภพกำลังเอาเส้นหมี่นะครับเปิบกับตัวหมูย่างใบชะพู มันจะหอมตัวใบชะพูเกิดจากการย่างนะคุณผู้ชมแล้วหมูเข้ามาเป็นชิ้นอย่างนี้นะเป็นสันคอมันจะหนุบหนึบนิ่มๆและหั่นพอดีคำเลย
ใช่
หอมนะ
สิ่งที่ชมนะที่ชื่นชมจริงๆเลย หมูคุณดีจริงๆ คุณลูกหมู
สันคอใช่ค่ะ
สันคอ มันมีทั้งความมัน
มีมันนิดๆใช่
แล้วก็มีทั้งเนื้อมันนิดๆเท่านั้นเองแต่มันเด้งมาก
ใช่ค่ะ
มันเด้ง
ค่ะ
แล้วมันหอมจากใบชะพูขึ้นมาด้วยเวลาเขาย่างเงี้ย
มันเป็นอะไรที่อร่อยจริงๆท่านผู้ชม
อืม
แล้วมันไม่ได้ทำยากถ้าท่านอยากทำก็ทำตามที่เขาสอนเพราะไม่มีใครสอนละเอียดเท่านี้แล้วบอกเป็นกรัมกรัมกรัมอย่างเงี้ยต้องขอบคุณเปิ้ลเปิ้ลน่ารักมาก
ใช่ค่ะ
เขาไป นั่งชั่งนั่งตวงบอกเราอะเอาง่ายๆเพราะจริงๆที่ร้านเขาทำเขาก็ไม่ได้ชั่งตวงขนาดนี้แล้วเขาก็ทำตาม
ฮะ
ความที่เขาคิดว่าใช่เหมาะสม
ก็คือที่ร้านจะทำในปริมาณเยอะ
จริงๆที่ร้านก็เซตเป็นสูตรไว้เลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาเซตเป็นสูตรเลย
ใช่
อ๋อเหรอฮะ
เพราะฉะนั้นก็
เพื่อให้ได้รสชาติที่คงที่เราก็เลยเซตไว้เลยว่าต้องใส่อะไรเท่าไหร่กี่นาทีอย่างเงี้ย
ครับครับแต่นี่ขอโทษนะครับคุณโก้เขาถามมาตลอด
ค่ะ
ขอแหนมเนือง
เขาพยายามถามมาตลอดมันเป็นยังไงเหรอไอ้แหนมเนืองอะไรเนี่ย
ครับ
ครับไม่รู้จักเหรอครับ
อยากรู้
เหรอครับ
ครับผม
ช่วยจับไว้หน่อยได้ไหมผม
ได้ฮะหนูตับ
ก็แค่อยากรู้ตรงนี้เท่านั้นเองครับ นี่ฮะนี่แหนมเนืองนี่คุณทำเองเปล่าครับ
แหนมเนืองทำเองค่ะ
คือร้านนี้ดาราไปกินเยอะนะ
ใช่ค่ะ
นี่
ที่ผมชอบอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
มันไม่เหมือนใครอ่ะ
อร่อยจริงๆอ่ะ
อยู่ตอม่อที่178นะ ตอม่อ
ถ้ารัฐบาลจะเอาตอม่อออก
เราจะประท้วง เอาตอม่อไหนออกก็ได้แต่178ก็ไว้
ใช่ค่ะไม่งั้นจะหาร้านเราไม่เจอ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุภาพรขอขอบคุณร้านครัวเมืองเว้ ลาว-ญวนขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอดความอร่อยแบบนี้มีที่นี่ท่านลองไปร้านเขาดูถ้าท่านชอบอาหารประเภทนี้จริงความใส่ใจเขาสูง
อร่อยมาก
ร้านเขาท่านจะมีความสุข ลาไปก่อนจนจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ ถ้าไปภูเก็ตและท่านไม่ไปร้านนี้
ถือว่าผิดแกงต้มภูเก็ตก็แกงต้มภูเก็ต
ถือว่าผิด
อาหารใต้แบบรสจัดจ้านเลยนะ
ผมบอกได้ว่าร้านนี้คือของจริงเห็นไหมฉันใช้ ได้ไหม
จึ้งมากไหม
จึ้งไงเราจึ้งเด็ดยำทะเลทอดกรอบสมุนไพรครับ รับรองได้ว่าเดือดเดือด
ซีฟู้ดเต็มๆอ่ะ
สุดติ่งกระดิ่งแมวจริงครับ
สุดติ่งกระดิ่งแมว
ใช่ครับ เลิศ
คุณจะรู้ไหมนี่คือมะเขือพวงผมก็นึกว่าถั่วลันเตานี่คือมะเขือพวง
มะเขือพวง แล้วมันอร่อยด้วย